หากพูดถึงซลาตัน อิบราฮิโมวิช พวกเราส่วนใหญ่มักมีภาพจำของนักเตะคนนี้ใน character สุดเย่อหยิ่ง ฝีปากนอกสนามเก่งไม่แพ้ฝีเท้าบนฟลอร์หญ้า ความมั่นใจมั่นหน้าไม่เป็นสองรองใคร ที่สำคัญหลายครั้งหลายหนเรียกตัวเองว่าพระเจ้าเขาก็ทำมาหมดแล้ว คือไม่ต้องย้อนไปไหนไกลเลย อย่างเคสล่าสุดที่เจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อไม่กี่วันก่อน ว่าถ้าวัดกันด้วยคุณภาพ ผมไม่เป็นรองเลโอเนลเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโดเลยนะ ส่วนเรื่องที่ผมไม่เคยได้บัลลงดอร์นะเหรอ อันที่จริงต้องบอกว่าบัลลงดอร์ต่างหากที่ไม่เคยได้ตัวผม แน่นอนนี่ไม่ใช่ครั้งแรกและคงไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ที่ซลาตันจะพ่นวาทะเด็ดทำนองนี้ออกมาครับ กล่าวคือบุคลิกสุดอหังการมันกลายเป็นภาพลักษณ์ติดตัวเขาไปแล้ว หากแต่ช้าก่อน อย่าเพิ่งด่วนตัดสินอะไรแค่ภายนอกง่ายๆแบบนั้น จากคำให้การของคนรอบข้างที่เคยร่วมงานกับซลาตันพวกเขาหลายคนเลือกจะเปิดเผยตัวตนในอีกแง่มุม ที่เราไม่เคยเห็นของชายคนนี้ไว้อย่างน่าสนใจทีเดียว ย้อนกลับไปสมัยค้าแข้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อิบรามีโอกาสได้ร่วมงานกับไมเคิลคาริกอยู่ช่วงหนึ่ง ก่อนมิดฟิลด์ปีศาจแดงจะแขวนสตั๊ดในปี 2018 ณ วันนั้นคาริกกล่าวถึงซลาตันว่าแม้ในที่สาธารณะเขาจะดูยิ่งใหญ่ทะนงตัว แต่ซลาตันไม่เคยแสดงออกท่าทีแบบนั้นกับทุกคนในทีมเลย กลับกันในห้องนักเตะเขาดูเป็นคนดีและออกแนวถ่อมตัวด้วยซ้ำ จากไมเคิลคาริกสลับมายังเอชลีโคเพื่อนร่วมทีมอีกคน ผู้เคยลงเล่นกับซลาตันช่วงสั้นๆ เมื่อ 3 ปีก่อนที่ LA Galaxy ผมคิดว่าซลาตันมี 2 บุคลิกนะเมื่ออยู่กับพวกเราเขาเป็นคนดีมากๆ หมอนี่เงียบขรึมและสุภาพสุดๆเลยล่ะ แต่เมื่อไหร่ที่ได้อยู่หน้าสื่อซลาตันจะกลายเป็นพระเจ้า บุคลิกของเขาจะเปลี่ยนไปทันที เอชลีโคกล่าวถึงเพื่อนร่วมทีมคนนี้ไว้แบบนั้น ฟังตำนานไป 2 คนแล้ว รุ่นน้องในทีมชาติสวีเดนอย่างเดยันคูลูเซฟสกี้ถือเป็นอีกหนึ่งเสียงที่ช่วยยืนยันตัวตนดังกล่าวของซลาตันได้เห็นภาพทีเดียว โดยคูลูเซฟสกี้เล่าว่าเมื่อครั้นซลาตัน comeback ทัพไวกิ้งรอบ 2 ผมมีโอกาสได้ปรึกษาเขาในหลาย ๆ เรื่อง แน่นอนซลาตันให้คำตอบผมทุกเรื่องเลยล่ะ เขาดูถ่อมตัวและใจดีตลอดเวลา ถึงตรงนี้คำให้การจากทั้งเอชลีโค ไมเคิลคาริก และเดยันคูลูเซฟสกี้ดูจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันครับ คือหากไม่ได้เพื่อนร่วมทีมออกมาเปิดเผยตัวตนอีกด้านของซลาตัน ผมเองนึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าแกจะมี moment แบบนี้ด้วย ในเมื่อ character เบื้องหลังดูเป็นคนถ่อมตัว คำถามคือทำไมฉากหน้าซลาตันถึงได้หยิ่งทะนงองอาจในวิถีขนาดนั้นล่ะ คำตอบคือนี่อาจเป็นการสร้างตัวตนและเลือกใช้ character ได้ฉลาดมากๆสำหรับอิบราภาพจำหลักๆ ก็ตามที่เอชลีโคบอกเลย ต่อหน้ากล้องหมอนี่คือพระเจ้า แต่ขณะเดียวกันเมื่อต้องอยู่ท่ามกลางเพื่อนร่วมทีมซลาตันกลับเข้าถึงง่ายและถ่อมเนื้อถ่อมตัวซะอย่างนั้น อย่างไรก็ตามตัวตนที่แท้จริงของอิบราจะเป็นยังไง ไม่สำคัญเท่า character ที่เขาต้องการให้ทุกคนจดจำครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับว่าซลาตันทำสำเร็จ คือทุกคนจำเขาในแบบที่เขาต้องการให้จำไปแล้ว หากคิดถึงซลาตัน ภาพของชายผู้มั่นหน้ามั่นโหนกพูดจาโอ้อวดจนบางครั้งก็น่าหมั่นไส้ จะลอยเข้ามาในหัวคุณเป็นอันดับแรก แต่ภาพต่อมาถึงจะคุยโม้จะเล่นใหญ่ยังไงทว่าหลายครั้งหลายหนก็ต้องยอมรับว่าหมอนี่ของจริงและไม่ได้เก่งแต่ปาก ประเด็นคือคนประเภทนี้มักจับทางยากและอยู่เหนือการคาดเดาเสมอ